เคยได้ยินคำว่า flat design ไหมครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกว่างานออกแบบที่เข้าเกณฑ์ flat design เนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็หลักการวาดภาพแบบนี้มีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ข้อแรกนะครับ คุณต้องใช้พื้นหลังหรือว่า background เนี่ยเป็นสีเดียว หรือว่าใช้เพราะการใช้สีเดียวเนี่ยจะทำให้วัตถุต่างๆ ที่อยู่ด้านบนเนี่ยมีความเด่นชัดขึ้นมานะครับมีจุดเด่นมองเห็นง่ายทำให้ดึงดูดสายตาได้มากกว่านะครับส่วนภาพนี้บางคนอาจจะชอบเล่นแบบหลายสีนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นผลดีเสมอไปนะครับ ต้องดูที่งานด้วยนะครับ ถ้าเอามาทำเป็น background พื้นหลังหลายสีแบบนี้มันจะดูลายตานะครับ และวัตถุที่เราต้องการจะสื่อเนี่ยมันจะไม่มีความเด่นชัดขึ้นมาเลยนะครับ ลองเปรียบเทียบทั้งสองภาพนี้ดูนะครับ ภาพไหนที่ดูแล้วรู้สึกดึงดูดสายตาได้มากกว่านะครับ แล้วก็สื่อสารได้ชัดเจนมากกว่า ข้อ2นะครับใช้รูปทรงที่ชัดเจนคำว่าชัดเจนเนี่ยหมายถึงมีการมองเห็นขอบเขตของวัตถุที่เด่นชัดขึ้นมาจากพื้นหลัง หรือแม้แต่การที่คุณนำวัตถุหลายๆชิ้นมารวมกัน จะสามารถแยกได้ง่ายว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นไหน การกำหนดความชัดเจนเนี่ยทำได้หลายวิธีด้วยกันนะครับ เช่นทำให้สีแตกต่างกันทำเส้นขอบล้อมรอบให้กับวัตถุ หรือใช้ขนาดที่แตกต่างกันเป็นตัวกำหนด ข้อ3นะครับใช้สีเดียวต่อ 1 ชิ้นนะครับ หมายความว่าเวลาที่เราวาดเชฟขึ้นมา 1 ชิ้น เพื่อนำไปประกอบให้เป็นรูปอะไรก็ตามนะครับ ในแต่ละชิ้นเนี่ยควรลงสีแค่ 1 สีก็พอนะครับเช่นผมนำแต่ละชิ้นเนี่ยมาประกอบเป็นรูปโทรศัพท์มือถือนะครับ body ก็จะเป็น 1 สี หน้าจอ 1 สีนะครับ ปุ่มอีก 1 สี คุณอาจจะถามว่า body ทำให้เป็นหลายสีแบบนี้ได้ไหมมันก็ได้นะครับ แต่ต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าคุณทำมันไปทำไม ถ้ามีเหตุผลที่เพียงพอก็จัดไปนะครับ จะยังไงก็ตามเนี่ย ถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันจะหลุดความเป็น flat design ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังพูดถึง flat design เนาะ และขอให้ดูเทรนด์ออกแบบที่มันเป็นสากลด้วยนะครับ ว่าแนวที่คุณทำนะครับ เขานิยมทำกันแบบไหน ข้อที่ 4 ไม่เน้นเงา ความเป็น flat design นะครับ หลายคนจะเข้าใจว่าทำให้มันดูแบนๆ คือมันก็ไม่ต้องแบนขนาดนั้นนะครับ การใส่เงาเนี่ยจะทำให้ภาพคุณมีมิติ เมื่อมันมีมิติเนี่ยมันจะดูน่าสนใจขึ้นนะครับอ้าว แล้วที่ผมบอกว่าไม่ต้องเน้นเงาล่ะ เงาที่ผมหมายถึงก็คือแบบนี้นะครับ เงาลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นเงาที่จะทำให้หลุดจากความเป็น flat design ไปมาก นะครับในเมื่อแต่ละชิ้นงานเนี่ยมีความง่ายในตัวมันเองใช่ไหมครับ อย่างที่ผมบอกไป 1 ชิ้น 1 สี นะครับ เงาก็ควรจะใส่แบบง่ายๆ จางๆนะครับ เช่นเงาลักษณะนี้ เงาลักษณะนี้เนี่ยเป็นเงาที่ใส่สีแบบ solid color ก็คือเป็นสีพื้นธรรมดาเลย นะครับนะคุณจะใส่ 1 ชั้นก็ได้นะกำลังดีนะครับหรือว่าจะ 2 ชั้นเนี่ยก็พอรับได้นะ แต่ถ้ามากเกินกว่านี้เนี่ยต้องระวังแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะหลุดความเป็น flat design ไปอีก ข้อที่ 5 นะครับ ไม่ใส่เอฟเฟกต์พิเศษ นอกจากเงาแล้วนะครับ เอฟเฟกต์พิเศษที่เห็นใช้กันบ่อยๆใน Stock Photo เนี่ยก็คือเอฟเฟกต์ Glow ตัวที่ทำให้เหมือนกับมันดูเรืองแสงนั่นแหละนะครับ มันเป็นเอฟเฟกต์ที่ดูอลังการดูพิเศษก็จริงนะ คุณอาจจะอยากใส่เพื่อให้มีลูกเล่นเจ๋งๆนะครับ แต่จะบอกว่ามันเนี่ยไม่เข้ากับงาน Flat Design เอาซะเลยนะครับเอฟเฟกต์ Glow เนี่ยเอาไปใช้ในงานที่เน้นความ แฟนตาซีหรือพวกแนวไฮเทคจะดูเหมาะกว่า หรือถ้าเอาไปใช้กับปุ่มที่เน้นมิติเน้นความสมจริงอะไรแบบนี้ได้ แต่ถ้ามีภาพที่คุณจำเป็นต้องใช้ความหมายจากเอฟเฟกต์ Glow เพื่อให้ดูเรืองแสงในแบบ Flat Design นะครับ คุณอาจจะต้องใช้วิธีวาด shape เดียวกันเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นชั้นๆนะครับและกำหนดสีให้มันแตกต่างกัน ก็จะทำให้มันดูแลรู้สึกวัตถุชิ้นนี้มีความเรืองแสงในแบบ Flat Design ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ใช้กันบ่อยในการทำไฮไลท์ให้กับวัตถุนะครับ ก็คือ บางคนอาจจะใช้ Gaussian Blur บางคนอาจจะใช้ Blend Tool นะครับ มันเป็นไฮไลท์ได้ก็จริง แต่อาจจะไม่เรียกได้ว่าเป็น Flat Design เท่าไหร่ ถ้าจะใช้เนี่ยให้วาด shape สีขาวๆ หรือสว่างๆไปเลย นะครับ ในเรื่องของเทคนิคนะครับ ภาพนี้วาดไม่ยากเลยนะครับ แต่สิ่งที่ยากกว่าก็คือการลงสียังไงให้ดูลงตัว โดยที่ใช้สีเนี่ยไม่ต้องเยอะ 3-5 สีก็พอนะบางคนลงสีผ้าแบบนี้เป็น monotone ด้วยซ้ำนะครับ monotone คือการลงสีด้วยสีเดียวทั้งงานนะครับ แต่ให้น้ำหนักสีไม่เท่ากันในแต่ละชิ้น ถึงแม้จะใช้สีเดียวนะครับ แต่จะทำให้งานของคุณเนี่ยมันดูแตกต่างกว่าภาพอื่นได้นะครับ คือมันมีความสะดุดตามากกว่า แปลกตามากกว่านะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเวลาผมลงคลิปใหม่นะครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ